อันยองสวัสดีครับทุกคนวันนี้ Taerang Style ก็มาทำคลิปกลับมาทำคลิปแล้วนะซึ่งวันนี้เราอยู่กับใครทุกคนคุณไหม เฮ้ใช่แล้วเราอยู่กับ AunnyTV นะครับ <laughs> กับลูกๆเขาเนาะซึ่งวันนี้นะครับผมก็มาเป็นพี่เลี้ยงจำเป็นนะ
ไม่ทันแล้วนะ มีว่าลูกเล่นสักอันเถอะ ลูก โอ้
อันนี้ครับก็คือบรรยากาศการเลี้ยงลูกนะทุกคนก็คือเราก็ได้มาแบบเจอกับคนดังใน Zepeto นะทุกคนแล้วก็ได้มาเลี้ยงลูกเขาเนาะซึ่งดูนะครับทุกคนคือดื้อมากๆเลย นี่นะเราก็ต้องดูแลเขานะ แต่ทุกคนก็รู้ทุกคนอาจจะมองว่าเฮ้ยทำไมลูกพี่อันนี่นะน่ารักจังเลยแต่ความเป็นจริงแล้วนะดื้อหรือซนอยู่นะทุกคน
มีคิดถูกใช่ไหมที่นี่ที่พี่มีแบบ ตามใจลูกหนึ่งวันเนี่ย ลูกคือดื้อมากเลยอะ ลูกฉันหายไปอีกแล้วอะ คือวิ่งตามไม่ไหวแล้วอะ ไหนลูกอยู่ช่องไหนอะ คุณลูกดื้อมากค่ะ พี่แทนสู้ๆนะคะพี่แทนสู้ๆนะคะ โอ้ยทุกคน เราจะมานั่งกินพิซซ่ากันนะ หิวมากอ้าวพอพี่แทนมากินหมูก็คือหนูไม่กินหมอมี หนูไม่อยากกินกับพี่แทนหรอลูก
นี่นะทุกคนก็คือเราก็ <laughs> มาเล่นกับน้องๆคือน้องดื้อใส่เรามากเลยเราน่าจะแบบไม่ถูกชะตากันนะ <laughs> โอเคไหนใครอยากเป็นพี่เลี้ยงให้ลูกพี่อันนี้นี่ต้องคิดใหม่แล้วนะ
พี่แท้โอน พี่แท้เขาจะกินลูก อ่ะ อย่าไปทำพี่เขาโอ้โห ลูกโมสุดยอดนะคะ
นี่นะครับพอเด็กเริ่มดื้อแล้วนะครับเราต้องแบบโชว์ skill นะครับ เอาไม้ไล่ตีเลยครับ <laughs> เหมือนอะไรนะ อะไรนะชินงอสุคงใช่ไหม <laughs> นี่นะทุกคนแบบจริงๆแล้วน้องๆก็น่ารักนั่นแหละแต่ว่าแบบ ก็ดื้อไงไหนคนดื้ออยู่ไหนเราก็จะมาตีให้หมดเลย แสดงนี่นะทุกคน ปล่อยพลังคลื่นเตา นี่นะครับ <laughs> ก็คือนี่ก็เป็นแบบเบื้องหลังเล็กๆน้อยๆเนาะก็คือแบบ การถ่ายอะไรแบบนี้แล้วก็ให้ดูแบบผ่านๆเนาะก็ไปดูคลิปเต็มได้ที่ช่องพี่ AunnyTV เลยนะทุกคน จริงๆแล้วพี่เขาแบบเป็นคนที่แบบ มี energy เยอะมากนะทุกคนทำคลิปบ่อยมากแล้วก็แบบ
เราก็คือทะเลาะทะเลาะทะเลาะกับเขาตลอดอะเนาะ
ติดตามเนาะ ก็ฝากช่อง taerang ด้วยนะครับทุกคน
โอ้ยลูก
<laughs> อันนี้ก็แบบ น่ารักดีนะทุกคนเป็นแบบ
ความน่ารัก
ทะเลาะกันแบบทะเลาะเด็กอะมันดื้อๆแบบน่ารักดีนะทุกคนดูดิ
<laughs> เราทะเลาะเราน่าจะทะเลาะกัน
<laughs> ต่อตัวมาทะเลาะเลยนะครับ นี่ก็คือคลิปเบื้องหลังนะ
ตลอดทั้ง คลิปใช่ไหม
โอเค วันนี้ก็
โอเคโอเค
ให้ดูเล็กน้อยเนาะใครชอบคลิปนี้ก็ฝาก Subscribe ไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะ ก็พูดแบบนี้ตลอดเลย พอมีคนกดใจหรือว่าดูเยอะก็ <laughs> ไม่ทำต่ออยู่ดี เพราะขี้เกียจเฮ้ยไม่ใช่ เดี๋ยวมาทำต่อให้ดูนะ วันนี้ไปก่อนละ บ๊ายบาย